สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Channel P นะครับทุกคน วันนี้นี่เอ้ยทำไมเดินไม่ได้ วันนี้เราจะมาทำ Ultimate กันนะครับทุกคน ซึ่งอันนี้เป็นเซิร์ฟวีนะ คนหนึ่งที่ให้ผมมา ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้รหัสแต่ไม่ใช่นะให้เซิร์ฟวีซึ่งก็ดีอยู่แหละทุกคน อย่างแรกนะทุกคน สอนเอาเซิร์ฟ เอ้ยไม่ใช่ดิ สอนเอานี้เรียกว่าอะไรดี เรียกว่าอะไรนะเอา Ultimate เจ้าทุกคน สอนเอา Ultimate กันนะทุกคน ทุกคนมาตรงนี้นี่ไอ้ที่มันเป็นบ้านเล็กๆหลาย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 บ้านนะทุกคนทุกคนอยู่ตรงเนี้ยจะมีทางไปอยู่ทุกคนเนี่ยแล้วก็ตรงตรงมาเลยครับทุกคน ตรงใช่ไหมทุกคนแล้วเจอทะเลทรายแล้วก็มันจะเจอทะเลทรายแล้วก็เลี้ยวขวาเลยครับทุกคน แล้วก็ขวาตรงยาวๆนะครับทุกคน นี่แล้วก็จะเจอตรงนี้ ซึ่งเป็นจุดรับ เป็นจุดรับเปลือก Ultimate แล้วทุกคนแล้วจะเจอนี้นะ ซึ่งผมแนะนำนะ ถ้าเรามีเซิร์ฟวีนะทุกคน บอกเลยหาโคตรง่ายอะ่ะ แต่ถ้าเซิร์ฟรวมอะ่ะมันต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่ามันเซิร์ฟรวม มันเกิดยาก โอ้โหกระตุกจัดๆเกตไอ้ทุกคนจะเป็นรูปร่างแบบนี้เลย นี่แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดูโคตรเฟี้ยวอ่ะก็เก็บไปเลยครับทุกคนเก็บมา แล้วก็บินตามผมเลยครับทุกคนนี่ ถ้าเราบินมาตรงนี้นะฟึบแล้วก็วิธีต่อไปนะครับ ทุกคนวิธีที่สองเราให้เราไปตรงดาวแอปมาแอดแอดมัดนะทุกคนคือผู้สร้าง Omnitrix นั่นเองนี่ให้เราตรงมาตรงนี้เลยซึบแล้วเราเจอดาวไงทุกคนอ๋อตรงนั้นเนี่ยผมก็ทำไมไม่เห็นดาวเห็นทุกคนตรงไปเลยดาวก็จะเขียวๆแบบนี้เลยนี่ แล้วค่อยเราบินไปตรงกลางนะเนี่ยตรงกลางจะมีตรงนี้อยู่รูป Omnitrix นะอ๋ออ๋ออ๋อผมทะลุ map โอ้ยกระตุกไอ้ทุกคนเนี่ยข้างๆมันจะมีวงตรงนี้นะครับ ทุกคนอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็วิ่งมาเลยครับ วิ่งมาเลยโอ้นี่แล้วก็กดนะครับ ทุกคนแล้วก็กดลงดันเลยครับ ซึ่งดัน Ultimate เนี่ยแต่ทุกคนจะใช้ตัวอะไรก็ได้นะ แต่ผมไปดูใน YouTube มา เขาบอกว่าเขาแนะนำไอ้นี่นะวูฟวายอะอะไรวะ ไอหมาป่าทุกคนชื่ออะไรวะวูฟวูฟวาแบบว่าผมลืมชื่อแล้วไอ้ตัวนี้ทุกคน ตัวอะไรไม่รู้อะที่เขาแนะนำนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ยเอ้ยผมรู้อยู่ผมรู้ว่าทำไมถึงเป็นตัวนี้เพราะว่าไอหมาป่ามันวิ่งไวอะทุกคนแล้ว skill จะมี skill 3ที่ cooldown ไวไวอยู่พอสมควรแหละ ซึ่งไวอยู่ จะมี skill หนึ่งที่ cooldown โคตรไวนะครับทุกคนนี่ก็ไม่มีแล้วมากตอนนี้ก็เล็งเวลาเลยครับทุกคน เล็งเวลาจนจบดันอะ มาด่านสุดท้ายแล้ว
ติ๊บ
ด่านสุดท้ายเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ผมจะให้ทุกคนดูนะว่าผมเล่นยังไง ในการผ่านด่านทั้งหมด ปึ๊บอย่างแรกนะครับทุกคนผมทุบ อ๋ออ๋อฮะตายเฉยเลย เลือดลดดิ โอ้จะตายแล้ว ถ้าโดนครั้งนึงน่าจะ ปิดชีพได้เลยอะ โอ้โหเดินมาเดินมาทุกคนเนี่ยอ๋ออะกระโดดอะ ทุกคน ตาย อ้า
ไม่ทราบว่า
ผมตายครับ
ไม่รู้ว่ามีหมอเหรอคะ
ผมประมาทเกินไปอ่ะ มันลุ้นน่ะอ้อ อ้อเล่นมาตั้งนาน ทุกคนมา เดี๋ยวเล่นใหม่ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมชนะ ผมชนะเลยนะครับ ทุกคน ชนะด่าน Ultimate นะ เออ ลง Ultimate แล้วกัน ทุกคนครับทุกคน ดู ผมผ่านด่าน10ผมถึงด่าน10โดยดาบเพียงอันเดียวครับ ทุกคนดู
เราขึ้นตัวกลางนะ
ผมแนะนำนะ ผมเพิ่งเจอเลยอ่ะ เนี่ย มันตีผมไม่เข้าด้วย ดาบธรรมดาเฉยๆเลย แล้วก็กดตีรัวๆอ่ะทุกคน
ก็ให้ผู้ทำนายมาทำนายแล้วดิ
แต่กดตีไว้ได้ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะทุกคน หรือทุกคนจะใช้ตัวแล้วก็ได้นะ ผม แต่ว่าทุกคนถ้าทุกคนอยาก AFK นะ ผมแนะนำนะ ดาบเลยเนี่ย เอายืน AFK อะแล้วก็เอาอะไรเนี่ย ที่กดอัตโนมัตินะทุกคน กดอัตโนมัตินะ
น่าไม่ เลยอ่ะก็บอกว่าผู้อยู่รอด
คนผมผ่านแล้ว นี่ โอ้ โอ้ my god มีเวลาในนี้กี่นาทีเอ่ย ประมาณเกือบ 3 นาทีมั้ง 3-4 นาที ได้ไหมแล้วครับทุกคน ชีตโคตรตึง โคตรเฟี้ยว save ก่อนเลย save เลย อยากลองวะอยากลอง ไหนขอลองอันแรกก่อนเลย กดอันไหนวะ กดอันไหนเอ่ย โอ้เชดโคตรตึง โคตรตึง โอ้ยทุกคนดูโคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้ถูกใจ นี่เชียเฟี้ยวแบบเฟี้ยวจัดโคตรเฟี้ยวเลยทุกคนดูโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแต่มาลองอัปเกรดเจ็ตเลนดิเจ็ตเลนอัปเกรดอ่ะอัปเกรดไม่ได้เออใส่มันได้อยู่ โอเค อ๋อ ของอันนี้นี่หว่ามาไม่เป็นไรทุกคนมา เดี๋ยวจบคลิปนี้ด้วยกันดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย แล้วก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย